สวัสดีครับ สวัสดีครับผม แซมมีรถมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับผม สำหรับเจ้าคันนี้ครับเป็น Toyota revo 4 ประตูนะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดา 4 wheel นะครับผม คันนี้เลยนะครับผม ปี 2019 นะครับ คันนี้เลขไมล์141,000 นะครับผม คันนี้ราคา 604,000 บาทนะ สวยเลยคันนี้นะ แต่แซมแจ้งก่อนนะครับว่า แซมหากุญแจคันนี้ไม่เจอนะ ก็เลยจะขออนุญาต ถ่ายคลิปภายนอกให้ดู นะครับผม แต่ว่ารับรองว่าคันนี้รถสวยนะ รถสวยเลยคันนี้นะ เป็นเกียร์ธรรมดา 4 wheel 2.4E plus นะครับผม 4 ประตูนะ 4 ประตู เนี่ยไฟหน้ามันก็จะได้เป็นแบบเนี้ย เป็นตัว daytime นะ ตัวนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ส่วนไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกก็เป็น LED นะครับผมตัวนี้นะครับผมนี่เลขไมล์141,000นะครับผม 640,000 บาทนะครับ 4 wheel เกียร์ธรรมดา นะครับ ลองดูยางก่อน ยางรู้สึกว่าเป็นยางปีนี่ครับ ยางใหม่ด้วย ปี 2022 สัปดาห์ที่ 7 นะครับผม สวยนะครับคันนี้ นี่กิฟเลยนะครับผม นะ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมได้กันศาสตร์ด้วยนะครับ ได้กันศาสตร์ติดมาด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะ ลองดูก่อน รถมันล็อกนะแซมหากุญแจไม่เจอนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจยังไงเนี่ย เดี๋ยวดูให้อีกทีหนึ่งนะครับผม เป็นแบบไม่มีหลังคาแครี่บอยนะคันนี้นะ จดไม่มีหลังคาแครี่บอยนะครับ นี่นะ 4x4 นะครับผม ดูคัสซีใช่ไหม เนี่ย เปิดไฟก่อน นี่ดูคัสซีนะครับ สวยปิ๊งเลยดู นะครับ ปิ๊งเลยนะครับ ลองก้มดูช่วงล่างนิดนึงนี่ครับ สะอาดสวยๆไม่มีสนิมนะครับ ดู ฝั่งนี้เช่นกัน นะครับสวยงามเลยนะ ตัว E Plus เนี่ยจะได้กล้อง มองหลังจากโรงงานนะครับ จะโชว์ที่หน้าจอผู้ขับขี่นะครับผม ดูแม็กไลเนอร์เป็นของ Toyota นะครับ เนี่ยเม็ดอาร์คเนี่ยอยู่ชัดเจนนะครับดูทางด้านนี้นี่ชัดเจนนะครับ หัวน็อตยังมีสีแต้มอยู่เลยนะ เนี่ยนะครับเนี่ยสวยงามดูเม็ดอาร์คอยู่ครบเลย 4R ชัดเจนนะครับนะ ดูตรงนี้ด้วยเนี่ยเราดูด้านนี้อีกเนี่ยนะครับชัดเจนนะ ดู เดิมๆท้ายเดิมๆนะครับผม ตรงนี้จะมีนิดนึงนะมีสนิมนิดนึงนะครับผม แต่ว่าท้ายเดิมๆนะ 4L ชัดเจนนะ นี่เนี่ยครับ สวยงาม นะครับ ถือว่าสมบูรณ์อยู่นะครับผม นี่นะดู คัสซีไม่เป็นสนิมนะครับดูนะครับ สวยงามเลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่แซมแนะนำนะครับผม 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับ 4 wheel ปี 2019 เลขไมล์ 141,000 นะครับ ราคา 604,000 บาทนะครับ 604,000 บาทนะ สนใจยังไงลองทักมาหาแซมได้นะครับ 086 นะครับ 354 3692 นะครับ 086 354 3692 นะครับผม รถจอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะคันนี้นะจอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับผม ยังไงแซมก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผม 086 354 3692 นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากเอื้อมนิ้วยาวกดไลค์กดแชร์แซมด้วยเด้อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ